พี่เอค่ะชงหน่อยนะชงแย้มๆหน่อยนะ
ไฟไหมมีไฟไหม
ฝากฝากฝากให้พี่จำเริญก็ได้ค่ะพี่ พี่จำเริญฝากไมค์สตรีหน่อย
พี่เอกเปิดไฟบอกกล้องหน่อยพี่
ได้แค่นี้ได้แค่นี้ ได้แค่นี้นะ อ้าวถามหรอกใครอยากถาม กับเจ้าหน้าที่ กองปราบเอาไว้เรื่องธัมมชโยแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ แล้วก็เอาตัวอย่างเช่น สำเนารายงานลับกรณีธรรมกาย ของคณะกรรมาธิการด้านศาสนาและศิลปวัฒนธรรมของสภาผู้แทนราษฎรในยุคสมัยรัฐบาลเก่า กรณีมหาโชที่มาแจ้งความร้องทุกข์ ว่าพุทธอิสระไปตกทรัพย์แล้วก็เป็นอาบัติปาราชิก เราก็จะมาถามว่าเจ้าหน้าที่เขาจะเมื่อไหร่จะเรียกสอบ เอ๊ะแล้วเรื่องเรื่องมหาโชนี่ฉันจะต้องแจ้งความหรือเปล่า